สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ คลิปนี้คนรักเกษตรก็จะพาเพื่อนๆคนรักต้นไม้ มาพบกับไม้ในตระกูลฟิโลเดนดรอนนะครับ ซึ่งคำว่าฟิโลเดนดรอนนะครับก็มาจากภาษากรีก มาจากคำสองคำนะครับคำว่าฟิโลก็แปลว่ารัก ส่วนคำว่าเดนดรอนก็แปลว่าพันไม้ที่อาศัยอยู่กับต้นไม้อื่นนะครับเนี่ยครับ ชื่อว่าฟิโลเดนดรอนก็สามารถที่จะบอกให้เรารู้คร่าวๆเลยนะครับว่าต้นไม้ต้นนี้จะอาศัยชอบอาศัยอยู่กับต้นไม้อื่นอยู่กับเปลือกไม้อื่นนะครับ ซึ่งรากของเขาก็ไม่ได้ชอนไชเข้าไปในเนื้อไม้นะครับ ก็ไม่ได้ทำความเสียหายให้กับต้นไม้ที่เขาเกาะอยู่อย่างใดนะครับ นอกจากเกาะกับต้นไม้แล้วนะครับ ไม้ตัวนี้ก็สามารถเกาะสามารถที่จะเกาะกับกำแพง หรือว่าสามารถที่จะปลูกด้วยน้ำหรือปลูกลงกระถางแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ไม้ตัวนี้นะครับก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ เป็นไม้ที่ให้ความสวยงามทางด้าน เป็นไม้โชว์ใบนะครับ ซึ่งใบของเขาก็จะมีลวดลายแตกต่างกันไปนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาพบกับไม้ฟิโลเดนดรอนตัวแรกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น พิ้งค์ ปริ้นเซส นะครับ เนี่ยครับ ลักษณะใบก็จะเป็นสีชมพู แล้วก็สีขาว แล้วก็สีเขียวนะครับ มีความด่าง ตามแต่ละใบนะครับ ส่วนอันนี้เป็นฟิโลเดนดรอน ซันไรส์นะครับ ก็เป็นไม้ที่สามารถเปลี่ยนสีได้เองนะครับ ใบอ่อนจะสีเหลือง แล้วก็สีเขียวอ่อน และก็สีเขียวเข้มตามลำดับนะครับ ส่วนอันนี้เป็น ฟิโลเดนดรอน เศรษฐีรวยทรัพย์นะครับ อันนี้ใบเขาก็จะแข็งแรงใบหนา ก็ถือเป็นไม้มงคลด้วยนะครับ เพราะว่าชื่อว่าเศรษฐีรวยทรัพย์ตามที่ตั้งชื่อกันมานะครับ ส่วนอันนี้เป็น พาไรโซนะครับ พาไรโซก็เป็นฟิโลเดนดรอนตัวแรกๆตัวเด่นนะครับ ที่มีลักษณะใบสวยงามใบด่างใบลายประมาณนี้นะครับสำหรับฟิโลเดนดรอนพาไรโซนะครับนี่ครับลักษณะใบก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ใบมีหลายรูปแบบนะครับ แล้วแต่จะออกมาให้เราได้รับชมกัน เนี่ยครับ ใบมีความสวยงามมากนะครับสำหรับฟิโลเดนดรอนพาไรโซตัวนี้ อันนี้ก็ถือเป็นไม้ราคาแพงเหมือนกันนะครับ เมื่อประมาณ สาม ปีที่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็ราคาถูกลงมาก ฟิโลเดนดรอนพาไรโซถือเป็น ฟิโลเดนดรอนที่มีความสวยงามมากกว่าตัวอื่นๆประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น ก้ามกุ้งนะครับ ก้ามกุ้งก็มีหลายตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นก้ามกุ้งด่าง ด่างก้ามกุ้งขน นะก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับไม้ในกลุ่มฟิโลเดนดรอนนะครับ ซึ่งถ้าเราเข้าใจอุปนิสัย ก็จะทำให้เราสามารถที่จะเลี้ยงหรือว่าดูแลต้นฟิโลเดนดรอน ไม้ในกลุ่มฟิโลเดนดรอนเหล่านี้นะครับ ให้สวยงามนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ นี่ครับรากของเขาจะเป็นรากอากาศนะครับสำหรับ ไม้ฟิโลเดนดรอน ซึ่งรากเหล่านี้แหละครับ ถ้าเราไปปลูกกับต้นไม้อื่น หรือว่าปลูกข้ามกำแพง มันก็จะยึดเกาะติดกับต้นไม้เหล่านั้นนะครับ สามารถไต่ขึ้นได้อย่างรวดเร็วนะครับ ถ้าเจอกับไม้ที่ใหญ่กว่า หรือว่าไม้ที่มีลำต้น ซึ่งการเลี้ยงฟิโลเดนดรอนนะครับ หลักการง่ายๆนะครับ อันดับอันดับแรกนะครับ ฟิโลเดนดรอนเป็นไม้ที่ชอบความชื้น ก็ไม้ที่ชอบความชื้นสูงก็จะเป็นพวกกล้วยไม้ พวกเฟิร์นต่างๆนะครับ ซึ่งฟิโลเดนดรอนก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ที่ชอบความชื้นสูง ส่วนตัวที่สองนะครับ ที่เราควรรู้นะครับ แสงแดด แสงแดดเนี่ยฟิโลเดนดรอนเป็นไม้ที่ชอบแดดปานกลางนะครับ ดังนั้นจึงไม่ควรปลูกให้โดนแดดโดยตรงนะครับ ควรปลูกให้ โดนแดดรำไร แต่ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้เป็นการปลูกในที่ร่มนะครับ เขาก็สามารถเจริญเติบโตได้ดี ในระดับหนึ่งนะครับ นี่ครับเป็นการปลูกในร่มก็เติบโตได้สวยเหมือนกันนะครับ ส่วนน้ำ ก็เป็นไม้ที่ชอบน้ำปานกลางนะครับ เนื่องจากเราปลูกในที่แดดรำไรหรือในที่ร่มได้นะครับ ดังนั้นการให้น้ำก็ให้วันละ ครั้งหรือว่าสองวันต่อครั้งก็เพียงพอแล้วนะครับ มาที่วัสดุปลูกดินปลูกนะครับ ก็ ไม้ตัวนี้นะครับก็จะชอบพวกดินที่มีความร่วนซุยสูง ดินที่สามารถเก็บความชุ่มชื้นได้นะครับ ก็เป็นดิน ใบก้ามปูบวกกับกับมะพร้าวสับเยอะๆหน่อยนะครับ ก็จะ เป็นอันใช้ได้แล้วนะครับ ส่วนการให้ปุ๋ยนะครับ ก็สามารถที่จะให้เป็นพวกปุ๋ยออสโมโคสละลายช้า หรือว่าเป็นปุ๋ยคอกก็ได้นะครับ แต่ก็ให้ในปริมาณครั้งละน้อยๆ ให้ แบบเดือนหนึ่งสักหนึ่งครั้งก็เพียงพอแล้วนะครับอ่าและนี่แหละครับ ก็เป็นหลักการเป็นวิธีการเลี้ยงฟิโลเดนดรอนให้สวยงาม ง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ยุ่งยากเลยนะครับสำหรับคนที่คิดจะเลี้ยงต้นไม้หรือฝึกที่จะเลี้ยงต้นไม้ ก็สามารถที่จะ หาฟิโลเดนดรอนตัวนี้แหละครับมา ประดับมา ปลูกเก็บสะสมไว้นะครับ เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายปลูกง่ายดูแลง่าย และก็เป็นไม้เลื้อยที่มีอายุยืนนะครับ สามารถปลูกให้เกาะไต่ไปกับกำแพง หรือว่าปลูกให้เกาะกับต้นไม้ใหญ่ เป็นไม้จัดสวนได้ดีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าก็จะ พยายามสรรหาต้นไม้สวยๆ พันไม้สวยๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันนะครับ ก็ช่วงค่ำๆของทุกวัน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ